ก็น้ำเก๊กฮวยนะ <laughs> มาถึงเราจะเดินหานี่ก่อนเลยอันดับแรก <laughs> ถ้าลงทะเลเราจะไม่สนเราจะหานี่ก่อน <laughs> ว้าย ก็ตอนนี้นะพี่ต่ายกับพี่ต้อมก็จะไป ก็เรียกว่าไปอะไรนะไปท่าไป ไประยองไประยอง แล้ว ตอนนี้เราอยู่ถนนในเลียบทางด่วนที่เป็นมอเตอร์เวย์ที่ไปพัทยา แล้วทีนี้ไอ้เครื่องของพี่ต่ายไงมันใช้ตัวนำทางอยู่ มันก็เลยต้องเอาถ่ายไม่ได้เลยเครื่องพี่ต้อมถ่าย แล้วก็เดี๋ยวตอนไปเที่ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายทุกคนดู แล้วพี่พี่ต้อมนะเขาจะลงคลิปเป็นจริงเป็นจังแล้วนะทุกคน <laughs> เอาไปก็ตอนนี้เรามาถึงท่าจอดเรือแล้วนะ อันนี้เป็นท่าจอดเรืออะไรนะครับ
อะไรครับ
เป็นอันนี้เป็นท่าเรืออะไรนะครับ
ของไว้ชาร์จครับ
ของไวชาร์กก็เขาจะมีบริการ
ลูกค้าไปเรือของอะไรครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันน้องเขาเป็นคนจองอะเมื่อกี้
อันนี้จ่ายตังค่าจอดรถยังครับ
จ่ายเรียบร้อยแล้วครับผม
จ่ายเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบบาทครับสองสองวัน
สองพันเนาะ
ก็เขาจะมีท่านี่นะให้ดู แต่ว่ารถมันก็ต้องมาจอดซ้อนๆกันอย่างนี้ไง โอ้ก็ ไม่ดีก็มีบุบกันบ้างแล้ววะ <laughs> นี่ ระยองไวชาร์ก ก็อยู่พักผ่อนพักผ่อนไป ของเราก็จะจอดฝั่งนี้ ไอ้คันนี้รถพี่ต้อมมาใช้มาตั้งนานแล้วสิบกว่าปีแล้ว
ไปติดต่ออะไรติดต่อลงชื่อที่ออฟฟิศได้เรียบร้อยครับ
ได้ครับผม
บัตรจอดรถเก็บไว้ให้ดีนะครับถ่ายรูปไว้นะครับกันหายนะ
อ๋อ น้องๆแล้วคันนี้จ่ายยัง
ร้อยยี่สิบบาทครับ เก็บไว้ในรถก็ได้บัตรจอดรถนะครับ
ก็ก่อนที่จะขึ้นเรือนะก็จะมีการตรวจก่อน เขามีขายนะชุดละเจ็ดสิบถ้าใครไม่ได้เอามา แต่ว่าของอันดาไม่ต้องตรวจถ้าเก้าขวบ ไอ้ตรงนี้มันจะมีนั่นนะไอ้ที่เป็นตรงนี้ช่องว่างเราเอาวางอย่างนี้ หลังจากที่เราแหย่จมูกเสร็จแล้ว
น้ำตาลไม่มีนะ
อันนี้คือต้องซื้อข้าวที่เซเว่นมากินก่อนนะเพราะเรือจะมาสิบโมง อือหือ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่เราจะไปขึ้นเรือ ตอนนี้ก็เจ็ดโมง จะแปดโมงละ ร้อนร้อนมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเรือกัน อันดาหลบรถกันลูก
ไปได้เลยครับเดินไปได้เลย
โอเคกลับไป ได้ไหมแม่ สามท่านแล้วนกนกหลบหลบหลบเขา อันดาลากกระเป๋าไป อีกสามท่าน ก็จะเป็นชุดใหญ่นะ จะไปกันเป็นหมู่คณะ ไม่มานั่นไงเมื่อกี้นั่งแล้วมานั่นไง มันไม่มีขาแล้วเกือบ ไปอันดา เอาเอา เอาได้ไหมนะ ได้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย การเดินทางของเราก็เป็นด้วยความทุลักทุเลนะทุกคน อันนี้เขาก็จะมีน้องมาคอยช่วยยกกระเป๋าให้เรานะเราไม่ต้องยกเอง
ปวดหน้าแข้งอีกแล้วอ่ะ แทกเลยแล้วยะ
อือหือแดด มามาเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่นก่อน
ระวังเตะไฟเบอร์นะครับ
นะอันดามาเลย
วางเลยพี่ผมขึ้นได้ครับ
คว่ำมาเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
ใหญ่วางเลยครับ
เหยียบเลยเหยียบเลย นั่งเลย โอ้ยอันดาตุ๊กตา
เขาให้นั่งตรงไหน
นั่งตัวนี้ก็ได้
อะไรนะ
ได้ ทีมงานเราก็มาครบนะ เอ้ย ทุลักทุเลมากๆ
เดี๋ยวมีเด็กมารับพี่ เห็นสมุดอยู่หาดทรายแก้วพี่แต่เห็นสมุดไม่มีคนมารับนะ
อันนี้เราต้องขนไป
อะไรนะ ใช่พี่ก็นั่งสองแถวไปเลยบอกว่าไปลงหาดทรายแก้วเห็นสมุด
อ่าขึ้นเราเอาเอามาก่อนเดี๋ยวของเดี๋ยวเขาขึ้นให้เดี๋ยวเขาส่งให้
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้แต่ไหนหยิบได้หยิบขึ้นไปเลยนะครับกระเป๋า
นะ
แม่แม่ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ไม่ยังนกแล้วกระเป๋าเราเดี๋ยวรอรับกระเป๋า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ยามาฮ่า อ่ะนกขึ้นขึ้นไปเลย นกดึงเข้าไปหน่อย โอ้โห จับไปจับไป เอาตั้มก็มีมอไซค์ให้เช่าด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปที่หาดแล้วค่อยไป
เออ
น่าจะมีแหละ
อันนี้ลงมาถึงละสองแถว แล้วก็จะมีปอร์เช่มารับกระเป๋าเรา นกแล้วที่นี่เราไปไหน
นี่ของเราเราของเราเอามา
เออแต่ว่ามันก็ติดทะเลอยู่นะ
โอ้ตอนนี้ลูก
อืม นั่นแหละบอกให้แม่ยื่นกันยื่นเข็มขัดให้ตั้งสองรอบ
ที่บ่น แม่ที่บ่น ลูกนะ ฟังเดี๋ยวหนูช่วยคุมก่อนนะเราเป็นประชาชนหน่อยค่ะทุกคน
คนเดียวคนเดียว
อ้าว
ตัว
ประชาชนทุกคนหรือว่าคนเดียวทุกท่านเออ
แต่ตอนตรวจ เอ ที เค อะเต็งเอาเอาบัตรประชาชนเข้าไป
ไม่ของเตียงเอาแยกไปแล้วไม่ใช่เนี่ย เตียง แยกเอาของเตียงไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาฝากไว้อะ
ในกระเป๋านั้นไหมเตียงใส่ไว้ในกระเป๋านั้นอะแล้วค่อยฝากไว้
เจอไหมคะ
อันนี้เขา เขามีเบียร์ขายไหมครับ จะสั่งเบียร์ สิบเอ็ดโมงแล้ว